สวัสดีค่ะ ก็ได้มีโอกาสไปเที่ยวต่างจังหวัดไปบ้านแม่ย่าที่จังหวัดชลบุรีนะคะ เช้ามาก็ไม่พลาดนะคะ ไปตลาดลานโพนาเกลือนะคะ ของทะเลสดๆนะคะ ก็ไปหาปลาหมึกหากุ้ง มาผัดกะเพรานะคะ หาหนวดปลาหมึกโลละสองร้อยแปดสิบ กุ้งหัวไข่โลละสองร้อยแปดสิบนะคะ เอามาผัดเอามาย่าง วันนี้แม่ย่าเป็นเจ้ามืออีกแล้วค่ะ ไปกี่รอบแม่ย่าก็เป็นเจ้ามือ ไอ้ที่เห็นอยู่นี่คือหอยจอบนะคะ น้องเขาทำไอ้นี่ให้ซาซิมินะคะ ตัวละห้าสิบบาท ลองชิมดูสองตัว หอยจอบซาซิมินะคะ ตลาดเขาก็เปิดแต่เช้านะคะ ลานจอดรถก็กว้างขวาง ของสดๆ กุ้งเขามาลงใหม่ๆสดๆเลยค่ะ อันนี้ไป ไปตั้งแต่ตีห้าครึ่งถึงนู่นก็ประมาณหกโมง เกือบหกโมงนะคะ ของสดของทะเลของแห้งเยอะแยะมากมาย อันนี้แม่ย่าก็จัดให้เต็มเลยนะคะ ของสดของแห้ง จัดมาเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้รอน้องเขาทำหอยจอบซาซิมิอยู่นะคะ อันนี้ไปแต่เช้าคนยังไม่ค่อยมี ถ้าไปสายนี่ไม่มีที่เดินเลยนะคะ คนเยอะมาก นี่นะคะ หอยจอบซาซิมิ นี่หนึ่งร้อยบาทนะคะเนี่ย หนึ่งร้อยบาท ของทะเลสดๆนะคะเนี่ย ร้านอะไรไม่รู้นะ อ่านไม่ออกนะภาษาจีน แต่ของเยอะมาก นี่ กุ้งเกิ้ง กุ้งแกะก็มี นี่ เยอะแยะมากมายเลยค่ะ อันนี้แค่ร้านแรกนะคะ มีอีกเยอะแยะมากมายหลายร้าน นี่แม่ย่าก็นำหน้าแล้วค่ะ หาซื้อของกิน ลูกชายมาทีไรก็จัดเต็มทุกที นี่นะคะ ได้มาแล้วกุ้งแห้งปลาหมึก ปลาหมึกแห้ง อันนี้ยังไม่พอนะคะ เดินดูอยู่ แม่ย่าถามเอาอะไรอีกไหม แต่เราก็เกรงใจนะคะ บอกไปข้างหน้าดีกว่า ข้างหลังซื้อมาหมดแล้ว ก็เดินไป อ่า อ่า ลูกชายอยากกิน หอยนางรม แม่ย่าซื้อปู ปูจืดมาดองน้ำปลานะคะ เป็นปูจืด ลูกชายก็เอาหอยนางรมสี่ตัว สองร้อยบาท เฉพาะหอยนางรมก็สองร้อย เครื่องอีกร้อยยี่สิบ แม่ย่าเลือกปูนะคะ บอกไปทำปูจืด อันนี้ปูจืดนะคะ โลละสองร้อยห้าสิบบาท เราต้องไปดองน้ำปลา หรือว่าซื้อไปยำเลยก็ได้ค่ะ เฉพาะเครื่องหอยนางรมนี่ร้อยยี่สิบแล้วนะคะ มีอะไรหอมแดงเจียว พริกเผา ใบกระถิน นี่ค่ะ ชุดเขา นี่ก็เดินไปลานจอดรถนะคะ เราจะกลับกันแล้ว ระหว่างทางเขาจะมีร้านอาหารนั่งทานได้นะคะ แล้วก็มีรับนึ่งรับต้มรับอะไรแล้วแต่ อยู่ข้างๆตลาดนะคะ ตอนนี้ไปเช้าเขายังไม่ได้เปิดนะคะ เขายังปิดร้านกันอยู่ ก็ยังไม่ได้เปิดร้าน แทบจะไปเปิดตลาดเลยนะคะ ไม่มีคนอื่นเลยค่ะ ไปเดินกันอยู่สามคน นอกนั้นก็เป็นพ่อค้าแม่ค้าไปเช้ามาก แต่ถ้าสายๆนี่ไม่มีทางเดินเลยนะคะ คนเยอะมาก ลานจอดรถกว้างขวางนะคะ ต้องเข้าตลาดแล้วก็มาข้างหลังนะคะ ขับมาเรื่อยๆอยู่ข้างหลังตลาดนะคะ
สุดถึงแม่ย่าก็ไม่รอ
ช้านะคะ เตรียมเครื่องเตรียมอะไร ปลาหมึกหั่นเสร็จแล้วนะคะ เราลวกน้ำร้อนมาเรียบร้อยแล้ว ให้ลวกพอปลาหมึกมันสะดุ้งนะคะ ไม่ต้องลวกเยอะ แม่ย่าก็เตรียมเครื่องเลยค่ะ เตรียมเครื่องเสร็จแล้วก็มาเตรียมผัดกันเลยนะคะ ก็ตั้งกระทะใส่น้ำมันแล้วก็เอาเครื่องพริกแกง เครื่องผัดกะเพราไปคั่วให้หอมนะคะ ให้เหลือง ปลาหมึกมันจะเป็นหนวดปลาหมึกนะคะ หนวดปลาหมึกมันจะอร่อย มันจะกรอบๆนะคะ หนวดใหญ่นะคะ ไม่ใช่หนวดเล็กๆ หนวดใหญ่ๆ โลละสองร้อยแปดสิบนะคะ ถ้าจำไม่ผิด ผัดด้วยเตาถ่านเลยนะคะ หอมๆ แต่คนแก่ก็จะชอบทำกับข้าวเตาถ่านนะ เพราะมีพื้นที่นะคะ ต่างจังหวัดก็จะมีพื้นที่ แต่เตาแก๊สแกก็มี แกก็ใช้ทั้งสองอันเลยค่ะ แต่ส่วนมากแกจะเน้นทำเตาถ่าน เสร็จแล้วก็ใส่น้ำมันหอยเลยค่ะ ใส่น้ำมันหอย ตามด้วยซีอิ๊วขาวนะคะ เห็นใส่ใส่ใส่แบบนี้แต่อร่อยมากเลยค่ะ อร่อยจริง น้ำตาลทรายนิดนึงนะคะ อ่า หนวดปลาหมึกที่ลวกน้ำไว้แล้วนะคะ เราก็ใส่ลงไปเลย ถ้าเราไม่ลวกน้ำ น้ำจะเต็มกระทะเลยนะคะ ตอนนี้น้ำเต็มกระทะแล้วนะคะ แล้วเติมน้ำให้มันขลุกขลิกนิดนึง เติมน้ำให้มันขลุกขลิกนิดนึงนะคะ เติมน้ำให้มันขลุกขลิก อ่า จะพอดี เดี๋ยวน้ำมันก็จะออกมาอีกนะคะ ตอนนี้ยังไม่ออก เดี๋ยวน้ำก็จะออกมาอีก ถ้าไม่ลวกนี่ยิ่งเต็มกระทะเลย นี่ลวกแล้วนะคะ อ่า แม่ย่าบอกไม่ทันใจย้ายมาเตาแก๊สดีกว่า พอดีใช้ทำหุงข้าวทำอะไรพอดีถ่านมันอ่อนแล้วนะ ก็เลยอาจจะถ่านไฟมันไม่แรง อ่า ตามด้วย ผงนัวนิดหนึ่งขาดไม่ได้ แล้วก็เดี๋ยวจะเติมซีอิ๊วดำนะคะ กะเพราก็เป็นกะเพราริมรั้วนะคะ แม่ย่าปลูกเอาไว้ข้างรั้ว ไปเด็ดเองกับมือนะคะ หอมมากเลย แล้วก็ใส่ แค่นี้ก็อร่อยแล้วค่ะ คลุกข้าวนะคะ ก็มีโอกาสก็ได้มาเที่ยวต่างจังหวัดก็มาเที่ยวหาแม่ย่านะคะ ก็ ทำกับข้าวกินกันก็ขอฝากคลิปนี้ไว้อีกสักคลิปนะคะ ยังไงก็ ขอบคุณทุกท่านที่กดติดตามคอมเมนต์ให้กำลังใจกันนะคะ เดี๋ยวมีคลิปแม่ย่าทำกับข้าวอีกนะคะ เดี๋ยวรอชมคลิปหน้านะคะ คลิปนี้ก็ขอขอบคุณนะคะ ทุกท่าน พบกันคลิปหน้านะคะ อาจจะ สั้นมั่งยาวบ้างนะคะ คลิปขอบคุณนะคะ